คิดถึงตอนเด็กๆที่แบบไม่คือตอนเด็กๆมันแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยอะแบบมันแค่ไปโรงเรียนกลับมาเจอพ่อแม่ เล่นกับเพื่อน โทรศัพท์ก็ไม่เล่นด้วยนะเล่นของเล่น อยากกลับไปตอนเด็กๆแบบตอนที่ยังไม่ต้องคิดอะไรมากขนาดนั้น ตอนที่แบบทำอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้ สมมติว่าแบบ ตอนเด็กๆคิดว่าแบบโตไปแล้วอะอยากกินไอติมเป็นข้าวเช้าทุกวัน อยากกินไอติมทุกมื้อเลย กินพิซซ่าทุกมื้อ ถ้าถึงตอนนี้จริงๆอะคือมันก็กินไม่ได้อยู่ดีถึงแม้เราจะเลือกได้ว่าเราจะกินแต่เราก็ไม่กินอยู่ดีเพราะว่าอะไรเพราะมัน กินไม่ได้ แล้วแบบ คือหนูอะวันนี้หนูคิดถึงลาเต้มาก คือแบบ หนู น้อยมาก หนูไม่ได้ร้องไห้นะคือแบบ ฝุ่นเข้าตาจริงๆ คือหนูไม่อยากดึงดราม่าทุกคน หนูยังไม่อยากมปลายเลยหนูอยาก กลับไปอนุบาล เพราะหนูน้อยมาก เมื่อไหร่หนูจะอยู่น้อยไม่รู้ค่ะ หนูเคยเล่าเรื่องนกไหมคือแบบคือตอนเด็กๆอ่ะไม่ไม่เด็กหรอกคือไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ตอนที่หนูยังอยู่โรงเรียนเก่าแบบตอนเลิกเรียนอ่ะหนูก็แบบเจอแบบนกเด็กๆอ่ะ ยังไม่มีขนยังไม่มีอะไรเลยก็คืออยู่ที่พื้นแล้วแบบ มันเหมือนแบบตกลงมามั้งแล้วหนูก็แบบสงสารมันหนูก็เลยแบบเก็บกลับบ้านแล้วแบบแม่หนูอะก็เลี้ยงดีมากแล้วแบบ แล้วก็แบบไปหาแบบพวกอาหารมาให้กินใช่ไหมแล้วก็แบบหนูกับแม่ก็ช่วยกันเลี้ยง แล้วก็แบบคือแล้วมันก็โตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมจนวันหนึ่งอ่ะมันคือมันเกือบบินได้แล้วอะทุกคน แล้วมันก็แบบ มันก็ตายในห้องน้ำอะทุกคนคือแบบ หนูอะเสียคือตอนแรกอะหนูคิดว่าแม่ล้อเล่นเว้ยเพราะตื่นเช้ามาหนูไม่ได้เข้าไปเช็คมันหนูลงไปด้านล่าง แล้วสักพักแม่หนูเข้าไปเช็คแล้วแม่หนูอะก็แบบบอกว่า น้อง คือน้องชื่อสือก็คือแบบน้องชื่อน้องสิบก็คือเลขสิบก็คือสือ แล้วแล้วแบบแม่ก็บอกว่า นกตายแล้วนะแล้วหนูแบบ หนูก็คิดว่าแม่พูดเล่นหนูก็แบบไม่จริง แล้วพ่อแบบเออยังเล่นกันอยู่เลยแล้วก็แบบ แม่ก็แบบไม่จริงๆไม่ขยับแล้วแล้วหนูแบบขึ้นไป ดูแล้วแล้วก็แล้วก็นกก็ตายแล้วจริงๆลูกนกหนูไม่รู้ค่ะหนูเจอที่พื้นที่โรงเรียน น่าจะนกปกติอะนกที่ปกติตัวเล็กๆอะแบบ
อยากให้เธอคิดด้วยตัวเธอเอง สักวันจะรู้และจะเข้า